สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ องค์ประธานกิตติมศักดิ์ มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ ทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในการนี้โปรดให้มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับบริจาคจากองค์กรการกุศลต่างๆแก่หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเพื่อกระจายฉีดสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง โดยในวันนี้หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดชัยภูมิโดยนายแพทย์พุทธาสมัติชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงพร้อมด้วยคณะบุคลากรเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอหนองบัวแดงได้ออกให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางพระภิกษุสงฆ์ผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์จำนวน สี่สิบสอง ราย การได้รับวัคซีนพระราชทานครั้งนี้ยังความซาบซึ้งแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายและครอบครัวเป็นล้นพ้น วันเดียวกันนี้หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดสระแก้วได้ออกให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานเข็มที่สองที่วัดโคกไพลอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วและที่บ้านผู้ป่วยโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมคณะเจ้าหน้าที่และสมาชิกพอสวร่วมให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้เข้ารับบริการแบ่งเป็นผู้พิการ สิบห้า รายพระสงฆ์สามรูปและผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงโรคเรื้อรัง แปดสิบสอง ราย โดยจังหวัดสระแก้วได้รับวัคซีนพระราชทานจำนวน ห้าพัน โดสสำหรับฉีดแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้เคยรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชนิดใดมาก่อนประกอบด้วยกลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้ด้อยโอกาสและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนได้จำนวน สองพันห้าร้อย คน ซึ่งแผนการฉีดเข็มสองทั้งจังหวัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ด้วยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเล็งเห็นความสำคัญของการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันแก่ประชาชนอันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการช่วยเหลือราษฎรกลุ่มเปราะบางให้เข้าถึงวัคซีนโดยเร็วผ่านหน่วยแพทย์พอสว ส่วนหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดระนองโดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองและคณะออกให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสพระนักบวชที่โรงพยาบาลระนองรวมทั้งในพื้นที่ตำบลปากจั่นอำเภอกระบุรีและพื้นที่ตำบลในวงเหนือและตำบลในวงใต้อำเภอละอุ่นตลอดจนบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชนแก่กลุ่มผู้สูงอายุติดเตียงผู้ป่วยในพระอนุเคราะห์มูลนิธิพอสวรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด ราย